ไปดูที่ร้านทองกันบ้างนะครับบรรยากาศร้านทองต่างๆคึกคักมีผู้ปกครองแห่ขายฝากทองรูปพรรณเพื่อนำเงินไปเป็นค่าอุปกรณ์การเรียนหลังจากสถานธนานุบาลปิดทำการหลายวันครับ นางสุนันท์ตั้งประดิษฐ์เจ้าของห้างทองตั้งเซียมเฮงตลาดเทศบาลเมืองพิจิตรกล่าวว่าในช่วงใกล้ที่จะเปิดเทอมของสถานศึกษาต่างๆผู้ปกครองต้องเร่งหาซื้อเครื่องแบบนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนให้บุตรหลานได้มีความพร้อมก่อนเปิดเรียนประกอบกับในช่วงนี้ครับเป็นวันหยุดยาวสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองพิจิตรปิดทำการหลายวันดังนั้นผู้ปกครองส่วนใหญ่จึงเลือกนำทองคำรูปพรรณต่างๆไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือแหวนทองต่างหูมาใช้บริการขายฝากกับร้านทองต่างๆเนื่องจากจะได้เงินสูงใกล้เคียงกับราคาทองคำในราคาเต็มๆและมีความสะดวกรวดเร็วทำให้บรรยากาศร้านทองหลายแห่งในจังหวัดพิจิตรคึกคักหนาแน่นไปด้วยผู้ใช้บริการสำหรับการขายฝากทองคำรูปพรรณดังกล่าวทางผู้ประกอบการจะคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3ตามกฎหมายกำหนดระยะไถ่ถอน 60 วันครับ บรรยากาศการเปิดเรียนวันแรกโรงเรียนหลายแห่งในจังหวัดอุทัยธานีมีผู้ปกครองต่างมาส่งบุตรหลานเข้าเรียนกันเป็นจำนวนมากถนนหลายสายคึกคักครับ ที่จังหวัดอุทัยธานีบรรยากาศวันเปิดภาคเรียนวันแรกที่จังหวัดอุทัยธานีโดยเฉพาะโรงเรียนหลายแห่งในเขตชุมชนเมืองในอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีที่เปิดเรียนวันแรกพร้อมกันก่อนที่อื่นเป็นไปด้วยความคึกคักเด็กนักเรียนครูอาจารย์รวมทั้งผู้ปกครองที่เดินทางมาส่งบุตรหลานของตนเองมาเรียนหนังสือผู้ปกครองบางรายเลือกใช้รถจักรยานยนต์มาส่งบุตรหลานเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดในขณะที่ผู้ปกครองบางรายใช้รถยนต์ส่วนตัวมาส่งส่วนนักเรียนจากต่างอำเภอเดินทางมาโรงเรียนโดยใช้รถตู้รถสองแถวรถบัสรับส่งนักเรียนส่งผลให้ถนนบริเวณหน้าโรงเรียนทุกแห่งการจราจรหนาแน่นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรต้องทำงานอย่างหนักอย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรได้มีการคุมเข้มให้มีการติดป้ายแสดงเป็นรถรับส่งนักเรียนและรถทุกคันต้องผ่านการตรวจสภาพให้มีความมั่นคงแข็งแรงและมีอุปกรณ์ส่วนควบถูกต้องครบถ้วนทั้งนี้เพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุกับรถรับส่งนักเรียนครับ